อ่ะกินข้าวสามัคคีไหมนะ ปั่นข้าวเสี่ยวทอง
สามลุงใหญ่
คุณ อาจารย์กำลังยายรางวัลอยู่คนอาจารย์ซูนนั่น
เขาสี
จำทีเนอะ
ครับ
มามามา
แอน
ต้มไก่โอก
อยู่ก็เลยเอาไม่ตัดตุ้ยเดี๋ยวค่อยบอกเอา
ฉันบอก
เอาได้คุณยายก็เอาได้
นี่มามาตึง
คุณยายบอกเอา
เอาเอาเอา
ไอ้สิกินตีน
กิน เบิ้งกันเลยว่าท้องฟ้านะ ฮะ เบิ้งขี้เฟอนะ
เดี๋ยวนะ เออ
อืม
พระราชก่อนหรือว่าพระราชไหมเราเห็นแหละลบป้องเห็นบนออกหลาย
โอ้ มันขาวโคตร
บอกเอาเข่งมานำอันนึงอีกมาฟักซอย
โอ้ถ้วยมาเนาะน้ำแกงสุดเนาะ
ถ้วยเบิด
โอ้ยไม่ได้
ใส่จาน
มาตื้มมา
เอ้าถ้วยนี่
ตักอะไรจ๊ะ
นี่
ตักเลย
ไปล้าง
ถ้วยเบิดถ้วยเบิด
ได้อยู่นะ
มีแต่จาน
จานบอก
เออ
เออเปลี่ยนอันนี้
เป็นยังไง
เนี่ยจานหลายจานมาเท่าด้วย
เออช่วยหน่อยนะไปซื้อ
เออถ้วยนี้
สองถ้วยก็ได้แล้ว
อ้าตัวแห้งนะ
เออที่เจอเท่าที่จานนั่น
ได้ยากกันกินอยู่ค่อยม้วน
จานกระลายไปนี่
เออสองจานละ
ได้จ้าช่วยหน่อย
สามจานกับจานสี่สาม
จานที่จานนี่
จานดิ นี่ก็สองสามจานละ
สองจานสามจาน
มีแต่จานวัด
บ่มีไผมีคาถาบ่
มีอยู่นะ
นี่
น้ำมา
กินข้าวพี่น้องเลยกำลังกินข้าว
มือครับคนบุคมเลย
เฮาสิมีได้
อยู่ทงไห้ทงนาโอ้ย บรรยากาศคักเล่น อ่ะ
จานมาปะเนี่ย
ยกไป
เอา
เฮ้ย
เออน้ำเด้อ
กินไป
น้ำน้ำสด
ได้ได้
น้ำทะเลบ่
ได้จานนะเอาไปอีกบ่นะเอาไปสัก
จาน
เอาน้ำซุปน้ำซุปยับปูนยับปูนยับปูน
เออ
เขาไปยับ
เอาเอา ไว้อย่าวางไม่อย่าวางไม่มันคาดว่าคาดคอแล้วเนาะ
เขาอันยับ
เอามาจากนั้นเอามาให้ด้วยจ้ะเอาเอา
เขานี่ได้ใส่เขา
ลงนี่ลงนี่
จาน
ไม่เชี่ยวมีได้นี่ก็ได้
อ่าเฮ็ดเฮ็ดนั่นนี่ฮะ
เดี๋ยวอันยับปูนเขานะ
นี่แล้วฮะ
เฮ้ยลุงมันหนังกันเลยลุงมันเชี่ยวนะยับมา
ลงนี่
เอา
เอาเขาเอาป้า
ยับเข้ามายับเข้ามา
มา เข้าเอา
ข้าวเสี่ยวทอง
เข้าไม่มาเข้าจุดเช้า
กินข้าวมื้อนี้นะ เอากินข้าวสามัคคีไงลงมือเอา
ลงมือเลยนะ
ลงมือแล้ว
จับเอาไหม
กินท่าตากล้องกินตำลัง <laughs> กินอิ่มก่อน
ใช่เลย
ให้จานกินอิ่มก่อนจะกินเฮานะ อืม
อันนี้กินตีนเนอะ
อ๋อ
ไปบวงกันได้ก็
น้ำ
ไป
เรา